PANUMAT CHUAIDAM นะครับ อันนี้ก็บอกก่อนว่าเสียงของผมมันอาจจะเหลื่อมเสียงพูดอาจจะเหลื่อมกับปากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องใช้ อีกตัวมาอัดเสียงแยกนะครับ ก็ของผมก็จะเป็นหัวข้อก็คือศึกษาความสัมพันธ์ของ Windows Log เพื่อวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบครับ ก็โดยใช้ Association Rule นะครับ กับ FP Growth นะครับ ก็เกริ่นก่อนว่าคอมของผมที่ใช้อยู่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นบ่อยมากครับ เช่นอาการเครื่องไม่ตอบสนองครับ Explorer ค้างแล้วก็เวลาเปิดเครื่องใช้เวลานานมากๆครับ แล้วก็ยังมีปัญหาอื่นอีกทีเนี้ยผมต้องการศึกษา Windows Log เพื่อตรวจสอบความสัมพันธ์ว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์อะไรสัมพันธ์กับเหตุการณ์ใดบ้างครับ เพื่อจะได้หาแนวทางแก้ไข ก็ ครับ ก็เพื่อที่จะวิเคราะห์ log ครับ ก็ อยากจะทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์ต่างๆ เช่นการเกิด critical การเกิด error มีสัมพันธ์กับ source อันไหน event ID ก็คืออะไรครับ แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นกับข้อมูลส่วนไหนอะไรแบบนี้ครับ ก็ผมจะใช้เทคนิค Association Rule ครับ เพราะว่ามันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์ไปอ่าน log เป็น 2-3 พันแถวแบบนี้มันไม่สามารถวิเคราะห์ได้ง่ายๆด้วยสายตาครับ แต่ว่าเราใช้โปรแกรม วิเคราะห์ได้เลยมันจะง่ายกว่าครับ ก็คือ ข้อมูลที่มาก็เป็นข้อมูล log ที่บันทึกเหตุการณ์ต่างๆในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ซึ่งจะอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 เมษายนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เกิดความถี่ในการเกิดปัญหาสูงมาก แล้วก็ข้อมูลที่ได้มาตอนแรกอาจจะเป็นข้อมูล แบบนี้นะครับ มันจะยังไม่สามารถนำมาใช้กับ FP Growth กับ Association Rule ได้ เพราะว่ามันยังไม่เป็น binomial ครับ ทีนี้ผมต้องเอามาแปลงให้มันเป็นตัวเลข 0 1 ก่อนนะครับ ก็ความน่าสนใจของข้อมูลนี้ครับคือเป็นข้อมูลที่บันทึกการทำงานของระบบของผมเองครับ ช่วยให้เราถ้าเราศึกษาความสัมพันธ์นี้ได้ เราสามารถแก้ปัญหาคอมของเราได้ครับ แล้วก็ข้อมูลมีหลายส่วน เช่นระดับความรุนแรงของเหตุการณ์ เช่นcritical warning information พวกนี้ครับ แล้วก็จะมีหมายเลขของเหตุการณ์ มันสามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างมันได้ครับ แล้วก็เหตุผลที่ใช้ data mining เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาก็คือ อย่างเช่นระบบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะครับ log มันจะมีข้อมูล เป็นพันเป็นหมื่น row นะครับ เพราะมันเกิดขึ้นแทบจะทุกเวลาอยู่แล้ว ทีนี้สายตาของมนุษย์มันไม่สามารถวิเคราะห์ได้ด้วยการมองแบบ log เพียงอย่างเดียวนะครับ มันต้องใช้โปรแกรมเพื่อ data mining เพื่อค้นหาความสัมพันธ์ได้ครับ เพื่อจะได้เอาข้อมูลนี้ไปปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบ หรือว่าใช้แก้ปัญหาของระบบคอมนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิด อีเวนต์129เช่น129 คือเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับ driver ของ SATA นะครับ ถ้าเกิดอีเวนต์ ID 129 ของ SATA เกิดขึ้นพร้อมกับ ซอสที่เป็น Satoshi หมายความว่ามันมีความเสียหายระหว่าง ดิสนะครับดิสอาจจะมีปัญหาแบบนี้ครับ มันจะมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ได้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ไหนจะเกิดขึ้นบ้าง อันไหนจะเกิดขึ้นพร้อมกันแนวโน้ม มันมีแนวโน้มอย่างไรแบบนั้นนะครับ ก็สิ่งที่ต้องการศึกษาเป็นพิเศษนะครับก็คือเนี่ยครับวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างซอสของเหตุการณ์และก็ระดับความรุนแรงของเหตุการณ์ที่เป็นเลเวลนะครับ ก็เพื่อทำความเข้าใจว่าซอสใดบ้าง อีเวนต์ใดบ้างที่มักจะเกิดเหตุการณ์ในเลเวลใดครับ เช่น error warning information ก็สามารถช่วยเราระบุซอสที่อาจเป็นปัญหาที่ร้ายแรงของอาการเครื่องมีปัญหาได้ครับ แล้วก็ช่วยผมจัดลำดับความสำคัญในการตรวจสอบ log โดยมุ่งไปเน้นไปที่ซอสและเลเวลที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ จะช่วยให้สามารถตรวจสอบ log ได้ดียิ่งขึ้นครับ ง่ายยิ่งขึ้นครับ ก็ attribute มี2,828 แถว 5 attribute นะครับ ก็ level คือระดับความรุนแรงครับ เช่น critical warning error พวกนี้ครับ date and time ก็คือวันที่และเวลา source ก็คือแหล่งที่มาของเหตุการณ์ เช่น storage ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ event เดียวคือหมายเลขที่ใช้ระบุเหตุการณ์แต่ละประเภทครับ เช่น event ID 129 ที่เกี่ยวกับ disk ครับ แล้วก็ถ้า category ก็คือหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครับ อันนี้เป็นข้อมูลดิบนะครับ ก็อย่างเช่นเลเวลเนี่ยจะเห็นว่าเกิด critical ขึ้น 5 ครั้งเลยครับ ส่วนอันข้างล่างเนี่ยมันเป็นประเภทนะครับ มันไม่สามารถอธิบายได้ว่าอันไหนเป็น min อันไหนเป็น max ครับเพราะว่ามันเป็นเลขประเภท ตอนนี้มันยังเป็น integer อยู่ ก็หลังจากนั้นผมก็ใช้โปรแกรม Python นะครับ ในการแปลงข้อมูลที่หน้าตาแบบนี้ครับ ให้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าFP Go กับ Association Rule มันจำเป็นต้องแบ่งข้อมูลเป็น binary เป็น binomial ครับ เพื่อที่มันจะสามารถใช้หาความสัมพันธ์กันได้ครับ ก็ผมก็จะแยกหมวดหมู่ย่อยไปนี้ครับ ก็คือจากที่เมื่อกี้มี 2,828 แถว 5 attribute ตอนนี้จะเพิ่มมา 196 attribute แล้วครับ แล้วก็เนี่ยผมก็ใช้วิธีจากที่อันแรก level มันจะเป็น level column level แล้วก็จะระบุประเภทของปัญหาที่เกิดครับ เช่น critical error information warning ทีนี้ผมจะแปลงมันออกมาให้เป็นแยกส่วนแบบนี้นะครับ แล้วก็แทนด้วยว่าถ้ามีค่าหนึ่งของช่องนี้ของช่องนี้หมายความว่าโอเคมันเกิดเหตุการณ์นี้ แต่ถ้าค่ามันเป็นศูนย์หมายความว่าเหตุการณ์นี้มันไม่เกิดนะครับ ก็จะซอยข้อมูลออกเป็นแบบนี้นะครับครับ อันนี้ก็เป็น level critical นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น source file ก็คือแทน source ของเหตุการณ์นะครับ event ID ครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ event ID 129 มันก็จะเป็น 1 ครับ ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น 0 ครับ 129 เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลผ่าน SATA นะครับ ถ้า category ก็คือเป็นหมวดหมู่ของมันนะครับ อันนี้ก็เป็น overview ของมันนะครับ ก็จะแบ่งซอยข้อมูลมาเป็นแบบนี้นะครับ ครับแล้วก็การจัดเตรียมข้อมูลครับ ก็คือข้อมูลตอนแรกมันจะเป็นข้อมูล log แบบนี้ครับ มันไม่สามารถนำมาใช้ได้ทันทีครับทีนี้ผมก็ต้องซอยมัน ผมก็ทำการ export นะครับผมกดฟิลเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเนี่ยเลือก 7 วันล่าสุดครับ จากนั้นผมก็ save export เป็น CSV นะครับ CSV ที่ได้หน้าตาตอนแรกก็จะเป็นดังรูปนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาคัดก่อนว่าอันไหนที่จำเป็นต้องแปลงอันไหนไม่จำเป็นต้องแปลงก็คือ date and time ไม่ต้องแปลงแน่นอนครับ แล้วก็เพราะว่า มันจะทำให้เกิด item จำนวนมากครับ ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์มากเท่าไหร่ครับ แล้วก็ label ก็ควรแปลงนะครับ ก็ช่วยให้ FP-Growth สามารถพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างประเภทของเหตุการณ์นี้กับเหตุการณ์อื่นได้ ซอสก็ควรแปลงครับ เพราะว่า มันบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากแหล่งใดครับ จะให้เราหาความสัมพันธ์ของแหล่งที่มาของเหตุการณ์ได้ครับ Event ID ก็ควรระมัดระวังในการแปลงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีข้อมูลจำนวนมากครับ แต่ทางนี้ก็สามารถแปลงได้หากต้องการศึกษาว่า ID ใดที่มีความสัมพันธ์กับอีเวนต์อื่นๆครับ ถ้า category ก็แปลงครับเพราะมัน เป็นหมวดหมู่นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ก็ผมก็ใช้โปรแกรม Python นะครับ เพื่อแปลงข้อมูล อันแบบนี้นะครับ ให้มาเป็นข้อมูล แบบนี้นะครับ ก็หลังแปลงเสร็จแล้วครับ ก็ จะได้ไฟล์ที่มีหน้าตาแบบนี้ครับ ก็ผมเปิดดูใน Excel ก่อนครับ เพราะว่ามันช่วยให้เรา ดูได้ง่ายว่าข้อมูลอยู่ใน format ที่เราต้องการแล้วหรือยังครับ เพราะว่าการตรวจสอบเบื้องต้นด้วย Excel มันง่ายกว่าไปตรวจสอบที่ AI Studio ครับ เพราะถ้าไปถึงขั้นนั้นแล้วจะแก้ไขมันยุ่งยากครับ มันสามารถแก้ไขได้ในตรงนี้เลยครับ ครับผมก็นำเข้าข้อมูลมาในAI Studio นะครับ ก็อัลกอริทึมที่ใช้ก็คือเป็น Association Rule นะครับ ก็คือเป็นเทคนิค Data Mining ก็คือใช้ความสัมพันธ์ ค้นหาระหว่างตัวแปรต่างๆนะครับ ก็เช่นมันบอกแล้วว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นก็คือ premise นะครับ premise นะครับ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นด้วยคือ conclusion นะครับ ก็เช่นถ้าลูกค้าซื้อขนมปัง พวกเขาก็จะซื้อเนยด้วย ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกค่าพารามิเตอร์ตัวชี้วัดของผลลัพธ์มานะครับ ครับ support ก็คือความถี่ ที่ premise และ conclusion เกิดขึ้นพร้อมกันครับ confidence ก็คือเป็นความน่าจะเป็นที่ conclusion จะเกิดขึ้นเมื่อ premise เกิดขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็เปรียบได้เหมือนถ้า อันนี้ก็เหมือนกับแล้วอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ leap ก็คือตรวจสอบว่ามีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่ครับ โดยเปรียบเทียบความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญด้วยครับ ก็สำหรับอัลกอริทึมก็จะใช้ FP-Growth นะครับ ก็มันสามารถใช้ ค้นหาความถี่ในการเกิดขึ้นของ item set ของกลุ่มสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ เป็นขั้นตอน การสร้าง Association Rule นะครับ ก็ทำงานด้วยโครงสร้างแบบ tree นะครับ เพื่อจัดระเบียบข้อมูลจัด transaction แล้วก็ค้นหา item set ที่พบบ่อยโดยไม่ต้องสร้าง candidate item จำนวนมากเหมือน algorithm Apriori นะครับ ก็เราต้องใช้FP-Growth กับ Association Rule คู่กันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำในระเบียบนี้ก็คือ AI Studio นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ผมนำเข้ามาครับ แล้วก็ Set attribute ครับก็คือผมเลือกทุกตัวเลยยกเว้น date and time ครับเพราะว่าเราไม่ต้องการเอามา หาความสัมพันธ์เกี่ยวกับเวลานะครับ แล้วก็ตอนนี้ข้อมูลของผมมันยังเป็นinteger อยู่นะครับ นะครับข้อมูลพวกนี้มันยังเป็น integer อยู่ผมต้องใช้ numerical to binomial มาเพื่อแปลง integer ให้กลายเป็นแบบ binomial ก่อนนะครับ มันจะได้ใช้หาความสัมพันธ์ได้ จากนั้นก็จะ ใช้ fp growth นะครับ ก็หลักๆก็จะมี min support นะครับ ก็คือ ตั้งค่า min ที่เหมือนกับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนกับหาความแม่นยำอะไรพวกนี้ครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น 70%ครับ อันนี้ก็นับว่าเป็น 70%เหมือนกัน ก็คือ ให้มันหาทีที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น 70%นะครับ เพื่อเอาไปใช้หาความสัมพันธ์ครับ กลับมาดูที่ PowerPoint นะครับ ก็ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ผมบอกไปนะครับ ก็ผมจะใช้ตั้งค่า parameter ตามนี้นะครับ ครับส่วนหน้านี้ก็จะเป็นการขยายความของ parameter ของ fpGrowth นะครับก็คือ ถ้าให้ผมอธิบายในคลิปมันน่าจะไม่ทันครับ เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากทีเนี้ยก็ผมก็จะ ขยายความไว้ในนี้นะครับ ก็จะมี input format min requirement min support ครับ ก็ตามนี้นะครับ ขยายความ อันนี้ก็จะเป็นขยายความต่อนะครับ เป็น parameter ของfpGrowth นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือขยายความทุก parameter เลยครับ ว่ามันคืออะไรบ้าง แล้วก็ต่อจากนั้นผมก็ใช้ create association rule เพื่อสร้างกฎความสัมพันธ์จาก fpGrowth นะครับ ก็ตั้งค่าไว้ที่ 70%นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขยายความ parameter ของตัวการ association rule นะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับไอตัวสำคัญสำคัญก็คือเป็นค่า confidence นะครับ ก็คือขั้นต่ำที่กฎจะถูกพิจารณาว่าน่าสนใจและถูกนำมาแสดงในผลลัพธ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เนื่องจากเวลามันน่าจะไม่พอครับ ผมขอยกตัวอย่างสักอันหนึ่งแล้วกันก็คืออัน แถวที่ 11 นี้นะครับ จากค่านี้ การ support confidence Laplace gain PS lift แล้วก็ connection ถ้าจะให้สรุปก็คือกฎ ของอันนี้มันบอกว่า ถ้า event ID เป็น 129 คือเกี่ยวกับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเก็บ risk นะครับ และ source เป็น Satoshi ก็คือเป็น driver SATA พวกนี้ ถ้า event ID เป็น 129 และ source เป็น Satoshi แล้ว event จะเป็น warning ก็หมายความว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดขึ้น บ่อยแล้วก็มีความแม่นยำ100%ครับ การที่ event ID 129 และ source เป็น Satoshi ก็หมายความว่ามันเพิ่มโอกาสที่ level จะเป็น warning อ่ะขึ้น 3.6 เท่าครับ ก็คือหมายความว่าถ้ามันเกิด event ID ด้วยแล้วก็เกิด source Satoshi ด้วยอ่ะโอกาสที่ level จะเป็น warning อ่ะก็จะสูงขึ้นเป็น 3 เท่านะครับ แล้วก็ ค่า conversion เป็น infinity ก็คือมันบอกบ่งชี้ว่า Premises เนี้ย จะไม่เกิดขึ้นหากไม่มี consolidation และ ก็คือ premises เนี้ยจะไม่เกิดขึ้นหากไม่มี consolidation และ consolidation นี้จะไม่เกิดขึ้นหากไม่มี process นี้ ก็หมายความว่าถ้าเกิดอะไรหนึ่งขึ้นมาอีกอันต้องเกิดตามมาอย่างแน่นอนครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความแม่นยำ100%นะครับ อันนี้ก็จะอธิบาย ข้อมูลแต่ละตัวคอลัมน์ว่ามันหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ผมก็เขียนไว้ในนี้นะครับ ก็สรุปผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือ จากกฎทั้งหมดอะแสดงความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งมากระหว่าง Event ID 129 และ Source Style Sheet ครับ ก็คือทั้งสองตัวนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ การจัดการดิสครับ แล้วก็ ทีเนี้ย ถ้ามันเกิดขึ้นไอ้สองตัวเนี้ยหมายความว่ามันจะต้องเป็น warning อย่างแน่นอนครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูงส่วนใหญ่ก็ 100%ครับ พบความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งมากระหว่าง Storage แล้วก็ Event ID 129 แล้วก็ warning ครับบ่งชี้ถึงรูปแบบที่ชัดเจนในข้อมูล log ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาเฉพาะที่ต้องตรวจสอบนะครับ ก็คือต้องเพ่งเล็งไปตรวจสอบ สองตัวนี้ซึ่งเกี่ยวกับดิสครับ สรุปผลนะครับ ก็จากการวิเคราะห์ Association Rule ด้วย Epicgo นะครับ จากข้อมูล log เราพบความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งระหว่าง Event ID 129 Source Strategy และ Level Warning ครับ ก็คือมีความแม่นยำสูง ค่าลิฟต์ก็สูง บ่งชี้ว่ามันมีความสัมพันธ์เชิงบวกที่แข็งแกร่งครับ แสดงให้เห็นว่าทั้ง 3 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพร้อมกันบ่อยครั้ง นอกจากนี้ค่า conviction ที่สูงมากมีเป็น infinity ก็คือเป็นการเน้นย้ำว่าเหตุการณ์เหล่านี้แทบจะไม่เกิดขึ้นโดยปราศจากกันครับ ก็หมายความว่าถ้ามันเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งอีกอย่างต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ต้องการตรวจสอบความสัมพันธ์ของ log แต่ละตัวนะครับ เพื่อที่จะหาแนวทางการแก้ปัญหาแบบเฉพาะเจาะจงครับว่าควรจะแก้ที่ไหนก็จากข้อมูลที่ว่าเข้ามาก็พบว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือระหว่าง Event ID 129 และก็ Source Strategy ครับแล้วก็ Level Warning อ่ะตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับปัญหาของดิสและพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็มักเกิดขึ้นพร้อมกันเสมอ แล้วก็อยู่ในความรุนแรงระดับ warning ครับ แล้วก็นอกจากนี้มันยังมีความสัมพันธ์เป็น conviction เป็น infinity ก็หมายความว่าในทางสถิติเหตุการณ์นี้พึ่งพากันอย่างมากจนแทบจะไม่เกิดขึ้นโดยปราศจาก กันอย่างใดอย่างหนึ่งเลยครับเหตุการณ์นี้ บ่งบอกถึงสถานะว่าที่น่ากังวลของระบบของผมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับดิสแล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็แม้ว่ามันจะไม่ได้บอกสาเหตุของปัญหาโดยตรง แต่เราสามารถ โฟกัสไปที่ ปัญหาเกี่ยวกับดิสได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ในแง่ของการดำเนินการแก้ไขนะครับ ก็ อาจ อันนี้อาจจะเปลี่ยนได้ทันทีครับ ก็หากประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงสูงที่ข้อมูลจะเสียหายครับ แต่ ถ้ายังไม่สามารถเปลี่ยนได้ทันทีก็เราจะต้อง ใช้การรันคำสั่งเช็คดิสนะครับ เพื่อตรวจสอบแล้วก็ให้ระบบปฏิบัติการมันทำเครื่องหมาย sector ที่มีปัญหาครับ เพื่อไม่ให้เกิดการอ่านเขียนใน sector นั้นอีก ก็อาจจะช่วยลดผลกระทบต่อประสิทธิภาพของระบบปฏิบัติการได้ครับ แล้วก็อาจแก้ไขปัญหาที่ ระบบไม่สามารถตอบสนองได้ในระดับหนึ่งครับ